แล้วก็ยังไงชั่วโมงนี้โอเคครับช่างมิกขอมาดีเจจัดให้นะครับผมกับผลงานเพลงช้าๆเพราะๆนะครับผมยังไงช่วงนี้ฟังกันซึ้งๆด้วยนะครับ
จะไปสนไปแค่อะไร แค่คนมักง่าย เจ็บแค่นี้คงไม่ถึงตายแค่เลิกกับเขา เก็บดวงใจที่มันเจ็บช้ำ
แล้วก็ยังไงชั่วโมงนี้ต้องฝากให้ด้วยนะครับผมกับร้านเครื่องเสียงดีๆมีคุณภาพในยุคนี้นะครับผมกับร้านพรณภาคาร์ออดิโอนะครับผม
ของเรา
บริหารงานโดยช่างมิกนะครับพร้อมกับทีมงานมืออาชีพมากมายนะครับ
เพียงให้ใจเราเข้มแข็ง ได้มี
ไม่ว่าจะขึ้นแผง sound สวยๆนะครับตี concept สวยๆนะครับเล่นระบบสัญญาณนะครับผม
ในอก
ทีมงานร้านเราเนี่ยมีไว้บริการได้มากมายหลายสไตล์เลยนะครับ
ใช้เวลา ยังมีคนอีกมากมาย ที่ถูก
แล้วก็ท่านใดที่สนอกสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามครับได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง
แข็งเช็ด
ศูนย์ เจ็ด ห้า
ตา
เก้า สอง สอง สามครับกับช่างมิกได้เลยนะครับ
เดินหน้าต่อไป ก็เพราะความรักมันไม่เคยทำร้ายใคร แต่คนไม่จริงใจ เท่านั้นที่ทำร้ายกัน เจ็บในวันนี้เป็นบทเรียนและสอนให้จำต่อไปจะไม่ถลำจะหลงน้ำคำคนหลายใจ
นี่แหละครับกับผลงานเพลงช้าๆเพราะๆนะครับผมกินใจนะครับผมรึงซึ้งตรงนี้นะครับผมนี่คือร้านพรณภาคาเดโอจัดให้นะครับ
เพียงให้ใจเราเข้มแข็ง ได้มีแรงต่อสู้ไป เป็นแผลในอกข้างซ้ายไม่นานก็หายต้องใช้เวลา ยังมีคนอีกมากมาย ที่ถูกทำร้ายเพราะคำว่าเลิกราเก็บความเข้มแข็งเช็ดคราบน้ำตา
อย่างว่าแหละครับผมความรักนะครับผมความรักก็มาก็ก็เหมือนการก่อไฟนะครับผม กองไฟไม่ใส่ฟืนมันก็ดับนะครับความรักไม่ใส่ใจมันก็จบนะจ๊ะ
มันไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่ไอ้คนหลายใจ เท่านั้นที่ทำร้ายกัน เจ็บในวันนี้เป็นบทเรียนและสอน
แล้วก็ช่างมิกฝากบอกมานะครับขยะนะครับอ่า
ไป
ถ้าเรารักโลกให้ทิ้งลงถังนะครับแต่ถ้ารักช่างมิกอย่าอย่าทิ้งอ่าช่างมิกลงถังขยะเหมือนรักโลกนะฮะ
ก็เพราะความรักมันไม่เคยทำร้ายใคร แต่คนไม่จริงใจ เท่านั้นที่ทำร้ายกัน เจ็บในวันนี้
ก็อย่างว่าเลยเนาะ
เป็นบทเรียนและ
บั้งไฟนะครับยังมีขึ้นแล้วก็มีลงนะฮะ
ต่อไปจะ
ความรักนะครับผมมีพบก็ต้องมีจากเช่นกันนะครับ
คำคนหลายใจ ต่อไปจะไม่ถลำจะลงน้ำคำ ไอ้คนหลายใจ
ฮู้อยู่ว่ารู้ตน ย้านได้ทนรัก
เพลงนี้เอาใจช่างมิกเลยนะครับผมวันนี้ขับช้าๆเพราะๆนะครับผมฟังกันซึ้งๆเลยครับวันนี้
น้อง ใจ ว่าสิไปจากอ้ายคนนี้ ฮักกะฮักแต่ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไปดี ให้เขาดูแลคือสิดีกว่านี้อ้ายเข้าใจ ก็ยังบ่ลืม ก็ยังคิดฮอดคือเก่า ก็มีแน่ลางเทื่อแอบเหงาแต่ก็พออยู่ไหว อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายแก่งกะดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวงเป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกระโดด
เฮ้ย
อ้ายยินดีทุก
แล้วก็ยังไงช่วงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมลูกค้านะครับที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมที่แวะไปแวะมานะครับเรียกใช้บริการทีมงานร้านพรณภาคาร์ดิโอนะครับผม
ทน ทุกทน เมื่อได้เจอคนใหม่ที่ใช่
แล้วก็ยังไงทางร้านเนี่ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ
แต่หูอยู่ดอกว่าต้องถอยให้น้องไปต่อ เขาดีกว่าหลายอ้ายยังดีบ่พอ
แล้วก็ยังไงช่วงนี้เดี๋ยวเราฟังผลงานเพลงช้าๆเพราะๆกันสักครู่ด้วยครับผมกับนี่คือร้านพรณภาคาร์ดิโอครับ
ก็ยังคิดฮอด
ดีเจเริ่มเริ่มจะลิ้นพันกันซะแล้ว
คือเก่า
ช่างมิกนี่มอมเหล้าขาวซะแล้ว
ก็มีแน่
ดีนะยังเหล้าขาวถ้าสาโทนี่ดีเจกุ้มตายเลยนะ
ก็พออยู่ไหว
เอ้าช่างมิกว่าไง
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายแก่งกระดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยิ้มดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวงเป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายแก่งกระดอ
เอาสุดท้ายแล้ว
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายแก่งกระดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยิ้มดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายแก่งกระดอ อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายแก่งกระดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยิ้มดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายแก่งกระดอ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายแก่งกระดอ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 เฮ็ดคือจังเบิดใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอายบ่
แล้วก็ยังไงช่วงนี้เดี๋ยวเราเอาใจช่างมิกกันสักครู่ด้วยนะครับผมกับผลงานเพลงช้าๆเพราะๆนะครับผมกับผลงานเพลงนี้เลยครับผม
น้องสิไปไสก็ไป ว่าไป ไผ
สีมาฮักหยังตอนนี้นะฮะ
ทั้งที่เฮาคบกันมาดน มีหยังก็น่าสิบอก
แล้วก็คนไหนร้องได้เลยร้องช่วยดีเจด้วยนะครับผม
บ่แม่นปล่อยทิ่มป่า ให้ใจกำพร้าความหัก อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้ว
เรามาบอกเลิกเฮามือนี้สิขอคืนดี โอ้ช่วยกันหน่อยแล้ว
ตอนมีคือบ่รักษา มาไขว่คว้ายังยามน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอายสิมาหักมาห่วงน้องยังตอนนี้ตอนที่น้องลืมอายได้ เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาหูค่าหักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล
เฮ้ย้
ว
นี่แหละครับกับร้านเครื่องเสียงนะครับผมผลงานเพลงดีๆตรงนี้นะครับผมวันนี้เรายินดีนำเสนอนะครับผมกับร้านพรณภาคาร์ดิโอนะครับยังไงฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่สนใจในเรื่องราวของการประดับยนต์ทุกชนิดนะครับผมติดเครื่องเสียงรถยนต์ทุกชนิดนะฮะ วันนี้กับร้านพรณภาคาร์ดิโอจัดให้นะครับผมบริหารกันโดยช่างมิกนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามครับได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม สามครับกับช่างมิกนะครับ รับประกันได้ว่าผลงานเสียงที่คุณขอมาเนี่ยเราไม่เคยทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ
อายก็แห่งทำลายหัวใจ
เฮ้ย
ที่น้องให้ จนว่าเจ็บ อายค่อยๆห่างเหิน
แล้วก็ยังไงช่วงนี้ครับผมให้แก่รักที่ไม่ดีนะครับผมรักสวยๆหน่อยชั่วโมงนี้คนไหนถือแก้วอยู่ยกแก้วหน่อยมา
อายลอยไป
ชั่วโมงนี้ดีเจขอหมดแก้วหน่อยได้ไหมเอ่ยวันนี้กับรักที่เฮงซวยกับรักที่ไม่ดีที่ผ่านมานะครับผมวันนี้
มาบอก ที่ขอคืน
ร้านพรณภาคาร์ดิโอบอกนะครับผมว่าเจอกับร้านเราเนี่ยรักดีๆนี่มีให้แน่นอน
มีคือบ่ รักษา มาไขว่คว้ายังยามน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอาย สิมาฮักมาห่วงน้องหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอายได้ เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืมอายแล้ว